ค่ำคืนวานเมื่อฝนโปรยปลายลงมาแต่เพียงชั่วคราวกระทบบ่าใครสักคนโถมกระหน่ำหน้าที่แห่งใดใหญ่ร่างกายไม่สามารถฝืนต้านทานแรงลมพัดพา
What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing?
เราเท่านั้นไม่พอ
What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing?
น่าจะมากกว่าใครก็ตาม แต่มนทินนั้นไม่เลือนลาง ติดตามไปชั่วกาลหรือว่าควรวิ่งออกไปให้ไกลจากดวงดาวมากกว่าที่เคย สิ่งนี้ที่เราไม่เคยต้องการคือเส้นทางที่แท้จริงสุดท้ายมันต้องจบลง สองเราที่เคยหลับไหลกับทั้งหมดที่เหล่านี้ที่เธอหยิบยื่นให้ฉันเติบโตขึ้นมากัดกินช้าๆเติบโตขึ้นและเดียวดายเรื่อยมา
You are dead, bitch! You are dead! Crying!
นี่สงสัยว่าเธอมองดูอยู่บ้างไหมนะ ตอนที่เรา